แม่บ้านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้หนูก็จะพามาทำเมนูป่นปลาทูหอมๆ มันจะหอมได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีใบตองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปเอาใบตองมา เอามาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็นำเอาก้านออกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วแล้วเราก็มา ติดแก๊สกันเลย ติดแก๊สเสร็จแล้วเราก็เอาใบตองมาค้างไฟนะคะ แบบนี้นะคะ กลับไปกลับมากลับมากลับไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ใบตองมันกรอบจนเกินไปนะคะ ระหว่างที่เราเอาไปห่อปลาทูของเรานะคะ มันก็จะใบตองก็จะไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำปลาทูมา แล้วก็ใบตองที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กัดห่อเป็นแบบนี้นะคะทำเหมือนกันทั้งสองเลยนะคะ แล้วก็กัดแบบนี้นะคะ เรียบร้อยสวยงามไปเอาไปย่างไฟนะคะ เราก็กลับไปกลับมากลับมากลับไปนะคะ แบบนี้แล้วมันก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมๆออกมาเป็นกลิ่นของปลาทูกลิ่นของใบตองบวกกันนะคะ นี่ หอมมากเลยพี่ๆขาระหว่างที่หนูทำนะคะ แมวหนูร้องเลยค่ะ <laughs> เพราะว่ามันหอมมากนะคะ นี่ เสร็จแล้วใบตองเราก็จะออกไม่ไหม้หน่อยนะคะ แต่ข้างในไม่ไหม้แน่นอนแท้ๆปลาทูสีปลาทูสวยมากค่ะ เหลืองหอมมากเลยค่ะ นี่แน่ แล้วเราก็นำปลาทูมาแกะก้างปลาทูออกนะคะ โอ๊ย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 ระหว่างที่แกะร้อนมากเลยค่ะ เพราะหนูเพิ่งเอาลงจากเตาเมื่อกี้นะคะ ร้อนมาก ร้อนมากเลย แล้วก็แกะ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 ก้างออกให้หมดนะคะ นี่แล้วก็ มาใส่น้ำมันนิดนึงเพื่อที่จะ ไม่ให้พริกหอมกระเทียมเราค่ะ ติดกระทะแล้วก็เป็นการ ป้องกันที่แบบว่ากระทะมันจะดำอะค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของหนูเองนะ แล้วก็ผัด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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนผัดเลยเนาะเพราะว่าใส่น้ำมันอะเสร็จแล้วได้ที่แล้วอะหนูเอาสุกประมาณนี้ แล้วก็นำมาตำได้เลยค่ะตำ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  เอา จะละเอียดหรือหยาบก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ หนูก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ตามด้วยปลาทูนะคะ แล้วก็ตำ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 เลยค่ะ ตามความต้องการของเรานะคะตำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันนะคะ ปรุงด้วยมะนาว นะคะผงชูรส แล้วก็น้ำปลานะคะ จากนั้นเราก็ลองชิมดูนะคะว่าเราชอบรสชาติไหน นะคะ เสร็จแล้วถ้าเรายังไม่พอเราก็ ปรุงเพิ่มค่ะ ด้วยการตอนนี้หนูก็ตามด้วยน้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ ใส่ หอมผักชีที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามอีกนิดนึง ไม่ต้องลงมือแรงมากนะคะ เดี๋ยวผักของเรามันจะช้ำนะคะแท้ๆเสร็จแล้ว น่ากินไหมเอ่ย ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะคะ